เอาละ เอาละเอาละเอาละคุณวันที่ผมรอ ในที่สุดมันก็มาถึง ฮกไอเข้าวัน ไปคุณผมว่าได้เวลาอันควรแล้วล่ะ ให้คุณเรียก เรียกทุกคนมาเพื่อดูความสำเร็จและชัยชนะของผม มาคุณสิบโลได้ <coughs> เฮ้ยทีเผลอ <laughs> เพอเจอร์นะ คิดไปเอง ว้าวเบนนี่เบนนี่ซีสองคุณมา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 ดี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 แต่ผมอยากได้โนเอลมากกว่า เฮ้ยทีเผลอ
冒険。
ให้คุณดูก่อนผมกี่โลละ ล่าสุดผมเอ้ยผมลืมสวัสดี YouTube ไม่นะ ไม่นะ สวัสดี YouTube นะ <laughs> สิบโลสามสิบโลแล้วคุณมา หุยอย่างน้อยซับซ้อนก็ได้คุณอันนี้ห้าสิบ ผมอุตส่าห์เนี่ย ผมอุตส่าห์ใส่เสื้อตัวเดียวกับที่ผมได้คาซึฮาร์ดอ่ะ มัน แซบซ้อนมา โอ้ย ไปรูปรูปขอรูปกันรูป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  ขอนะ นะ ขอเหอะไม่อยากเติมแล้วนะ ขอนะ โอ้ เกินไปโอ้ไม่
冒険。
อ่ะเจ็ดสิบก็ได้เจ็ดสิบพอ นะ เจ็ดสิบพอขอร้อง ได้โปรดได้โปรด ที่ว่า อุ้ย คุณเป็นใคร แอม แอมเมอร์พี่เมอร์เหรอพี่เมอร์พี่เมอร์มาดูพี่เมอร์มาตรงจังหวะพอดีเลยสวัสดีนะสวัสดีครับขอให้ดวงของพี่เมอร์สถิตอยู่กับผมนะฮะ ไป ว้าว สองตัวคุณ ต้องสองตัวแล้วแหละจังหวะละมาช้าขนาดนี้โอ้ย เอ้า ว้าว ว้าว อ๋อ อ๋อ ว้าว แล้วผมจะตัดลง YouTube ยังไงน่ะผมคิดกัน เอาว่าอีกตัว อุ้ยโนเอล ซีหนึ่งโนเอลว้าว ไม่เป็นไรคุณ พี่โดมาละ พี่โดมาละ โอเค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  โอเคโอเคนึกว่าจะมานึกว่าจะมา นึกว่าจะมา ถ้ามาได้คอนเทนต์อุ้ยดุงดุง ไปสี่ห้า ยังดีที่ไม่ได้สี่หก ว้าวอัลติเมทเบนเน็ต โอเคผมไม่รู้จะตัดคลิปยังไงลง YouTube เอาว่า <coughs> เจอกันนะฮะ YouTube บ๊ายบาย โอเคจบ YouTube ละไป
The next day.
คุณเห็นอะไรได้ไหม <laughs> ผมผมไม่เปิดผมไม่เปิด <coughs> ไม่สิบโล แล้วได้สี่หก อะไรวะเนี่ย